เราไม่มีผู้หญิง ผมไม่รู้นึกสนุกอะไรจึงตะโกนตอบกลับไป ทางโจรพวกนั้นก็หันมาสนใจผมทันที ฮ่าฮ่าไม่มีผู้หญิงก็ไม่เป็นไรเอาของมีค่าทั้งหมดออกมาเสียแล้วก็เจ้าพวกข้าก็ชอบเด็กหนุ่มหน้าตาดีเหมือนกัน กลุ่มโจรพูดพร้อมชี้นิ้วมือมาทางผม ผู้หญิงไม่มีก็ยังจะอยากได้ตัวข้าหรือ เพราะข้าหน้าตาดีว่างั้น ผมพูดพร้อมชี้ตัวเองอย่างนึกตลก ฮ่าฮ่าข้าชอบยิ่งนักพวกเด็กหนุ่มหน้าตาดี จากนั้นหัวหน้าโจรและคนในกลุ่มก็ต่างพากันหัวเราะจนฟังดูน่ากลัว ผายลมพวกเจ้าลงแดงนักก็ดับเทียนจัดการกันเองก็ได้แล้ว ยังจะไปก่อเรื่องให้ผู้อื่นต้องลำบาก หรือประตูหลังของพวกเจ้ามันหลวมไปหมดแล้ว ผมด่ากลับไปอย่างไม่สนใจอีกฝ่าย เป็นโจรป่าก็ว่าเลวร้ายแล้วยังจะเป็นพวกโจรบ้ากามระรานผู้คนไปทั่วอีก ปากดีนักนะแต่จะว่าไปคนของพวกเจ้าก็หน้าตาดีทุกคน หรือเจ้าเองก็มักใช้พวกมันบำเรอกามเสียเอง หัวหน้าโจรก็สวนกลับมา ผมที่ได้ยินก็เริ่มสำรวจบริวารตัวเองก่อนจะเข้าใจความหมายอีกฝ่าย พอเอามานึกดูแล้วผมก็ไม่คิดเรื่องหน้าตาของพวกนี้เท่าไรในตอนซื้อพวกเขามา แต่มันบังเอิญว่าคนพวกนี้ดันหน้าตาดีเองเท่านั้น เพราะตอนเลือกมาผมเลือกที่นิสัยใจคอพรสวรรค์ในการบ่มเพาะเป็นสำคัญ ผมที่เข้าใจอีกฝ่ายพูดแล้วแต่ผมยังไม่ทันได้โกรธหรือคิดคำด่าอีกฝ่ายเพิ่ม ทว่าพวกลูกน้องของผมนำโดยจงอี้ก็เป็นฝ่ายตะโกนด่ากลับไปก่อนแล้วว่า ใจต่ำปากสุนัขเท็จจริงใดพวกข้ารู้แก่ใจอย่าได้ชักนำนายน้อยของพวกข้าให้มาตกต่ำอย่างโจรบ้ากามเช่นพวกเจ้า เป็นจงอี้ด่ากลับ ฮ่าฮ่าด่าข้าไว้มากๆหลังจากนี้พวกเจ้าจะได้รู้จักนรกของจริง พวกเราลุย หัวหน้าโจรตะโกนสั่งให้โจมตีทว่า อากอ อยู่ๆกลุ่มโจรทั้งหกสิบคนที่วิ่งเข้ามาด้วยความห้าวหาญก็ได้กระอักเลือดล้มลงไปกองกับพื้นอย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นชักกระตุกไม่กี่ครั้งก็แน่นิ่งเงียบไม่ไหวติง เป็นเพราะผมได้ใช้พลังวิญญาณจัดการพวกมันจนตายทันที ก่อนจะเดินเปิดม่านรถม้ากลับเข้าไปแล้วบอกกับจงอี้ว่า เอาศพพวกมันไปฝังอย่าให้เป็นมลพิษ ที่ผมเลือกจะจบชีวิตพวกมันก็เพราะพวกมันอยู่ไปก็เหมือนปล่อยเสือเข้าป่า พวกมันเองได้ก่อกรรมเอาไว้มากก่อนหน้านี้พวกมันได้ฆ่าสังหารผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก ก่อนจะหลบหนีทางการของแคว้นบิ๊งอซานเข้ามาที่แคว้นหงหอยุย ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้ผมเห็นข้อมูลผ่านดวงตาจากทักษะเนตรของผม ราวกับได้เปิดอ่านบัญชีหนังหมาของพวกมัน เมื่อจงอี้ได้รับคำสั่งก็คล้ายได้สติ ซึ่งรวมถึงคนอื่นในขบวนสินค้าและคนในสำนักคุ้มภัยที่เดินทางมาด้วย ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น ว่าแท้จริงแล้วนายน้อยเฟิงของพวกเขาหรือก็คือผมเป็นผู้บ่มเพาะระดับสูงที่สามารถใช้ออกด้วยพลังวิญญาณได้ ก่อนหน้านี้พวกเขาเชื่อสนิทใจว่าผมคงมีระดับบ่มเพาะที่สร้างกายา เพราะพวกเขาไม่อาจตรวจสอบระดับพลังของผมได้ แค่ระดับสร้างกายาในอายุไม่ถึงยี่สิบก็นับได้ว่าเป็นอัจฉริยะแล้ว ทว่าในสายตาของพวกเขาเวลานี้เชื่อแล้วว่าอย่างน้อยระดับบ่มเพาะของผมสมควรเป็นผสานวิญญาณ ซึ่งนับได้ว่าเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะ ถึงก่อนหน้านี้อาจมีคนคิดว่าผมไม่มีการบ่มเพาะ แต่เมื่อเห็นผมสอนสั่งเสี่ยวปอถึงได้เข้าใจว่าผมเองอาจจะมีระดับพลังบ่มเพาะสูงกว่าพวกเขาหนึ่งหรือสองระดับ ถึงตอนนี้พวกเขาจะรู้แล้วว่าผมมีระดับบ่มเพาะที่ใช้ออกด้วยพลังวิญญาณได้ แต่พวกเขาเพียงเชื่อว่าผมเป็นเพียงผสานวิญญาณ ซึ่งพวกเขายังไม่เชื่อว่าผมจะมีระดับสูงกว่านั้นเช่นระดับควบแน่นวิญญาณ เพราะโดยส่วนมากแล้วในระดับพลังสูงเท่านี้ล้วนเป็นเหล่าผู้อาวุโสหรือเจ้าสำนักต่างๆในทวีปเจียวโจวหรืออย่างน้อยสมควรเป็นเจ้าบ้านตระกูลใหญ่ชื่อดังของทวีปแห่งนี้ หลังจากคนของผมได้จัดการฝังศพพวกโจรแล้ว ผมได้บอกกับหัวหน้าหยางจือว่าให้เดินทวนเส้นทางน้ำขึ้นไปอีกหน่อยน่าจะมีค่ายพวกโจรอยู่ ถึงอีกฝ่ายจะสงสัยแต่ผมก็เลือกที่จะไม่อธิบาย แน่นอนว่าพวกหัวหน้าหยางจือย่อมทำตามแต่โดยดี ผมขอให้พวกจงอี้อยู่ดูแลเสี่ยวปอกับสินค้า แล้วผมกับกลุ่มผู้คุ้มกันทั้งสิบจะบุกไปจัดการเก็บกวาดที่ค่ายโจร แน่นอนว่าผมต้องการไปช่วยเหลือเชลยที่ถูกพวกมันจับตัวเอาไว้อีกทั้งที่ค่ายยังมีพวกโจรอยู่เหลืออีกสิบกว่าคนซึ่งพวกมันสมควรถูกกำจัดใช้เวลาไม่นานพวกเราก็พบค่ายโจรที่ใช้หลบซ่อนอยู่ในหุบเขาลึก ผมใช้พลังวิญญาณจัดการพวกมันทั้งหมดทันทีโดยไม่มีใครรอดชีวิต เหลือเพียงแค่กลุ่มเชลยที่ถูกจับและลักพาตัวมา มีทั้งเด็กเล็กหญิงสาวและเด็กหนุ่ม ดูจากสภาพแล้วเหมือนตอกย้ำคำพูดของพวกมันก่อนหน้านี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งพวกเขาทุกคนล้วนอยู่ในสภาพเนจออนาถผมและหัวหน้าหยางจือทำได้แต่ช่วยเหลือพวกเขาพากลับไปสมทบกับพวกจงอี้ที่ขบวนสินค้า จนพวกเราไปถึงเมืองชายแดนแล้วได้แจ้งเรื่องกลุ่มโจรกับทางการ รวมถึงส่งมอบผู้คนที่ได้ช่วยเหลือมาให้พวกเขาดูแลต่อไป พวกเราแวะพักที่เมืองชายแดนแห่งนี้อยู่หนึ่งคืน ก่อนที่จะเดินทางขึ้นเหนือเพื่อไปยังเมืองหลวงของบิงอซานทว่ารอบนี้ผมจำต้องแผ่พลังวิญญาณออกไปสำรวจรอบด้านในทุก สิบห้า นาทีเพราะไม่อยากให้เกิดโอกาสเสียเปรียบเช่นก่อนหน้านี้อีก แต่ระยะที่พลังส่งออกไปได้นั้นมันก็มีขอบเขตที่จำกัด คือไปได้ไกลประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของพื้นที่ ทันทีที่พวกผมข้ามเข้ามาในเขตแคว้นบิงอซาน เส้นทางและสภาพแวดล้อมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะพืชพันธุ์ตลอดจนเทือกเขารอบด้าน ที่เวลานี้กลายเป็นภูเขาสูงที่มียอดสีขาวสะอาดตามองเห็นแต่ไกล แคว้นบิงอซานแห่งนี้อยู่ทางเหนือสุดของทวีปแผ่นดินใหญ่เจียวโจว อีกทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นแคว้นที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงที่สุดของทวีปแผ่นดินใหญ่แห่งนี้ ถึงจะมีชายแดนติดกับทะเลทางเหนือ แต่ภูมิประเทศชายแดนด้านนี้กลับเป็นผาสูงราวกำแพงกั้นแบ่งแยกน้ำทะเลกับแผ่นดิน จะมีบางช่วงบางตอนเท่านั้นที่พบเจอชายหาดที่ราบใกล้เคียงระดับน้ำทะเล ส่งผลให้แคว้นบิงอซานไม่มีเมืองท่าเรือเยอะเช่นแคว้นอื่นๆอีกสิ่งที่บ่งบอกว่าพวกผมได้เหยียบเข้าสู่แคว้นบิงอซานนั่นก็คืออากาศที่หนาวเย็น ถึงอย่างนั้นสำหรับคนท้องถิ่นบรรยากาศของอากาศเหล่านี้คือช่วงที่อากาศดี มันยากที่คนต่างถิ่นเช่นพวกผมจะปรับตัวได้ทัน แต่ก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางมาจากเมืองชายแดน พวกเราก็ได้หาซื้อผ้าหนากันหนาวรวมถึงเสื้อขนสัตว์จำนวนมาก เพื่อให้เพียงพอต่อทุกคนที่เดินทางในขบวนการค้า คนที่จะดูลำบากสุดในขบวนการค้านี้คงหนีไม่พ้นเสี่ยวป๋อ เด็กชายตัวเล็กตัวน้อยคนเดียวของกลุ่ม ที่เวลานี้จำต้องสวมชุดหนาหลายชั้นถึงจะช่วยให้เขาสามารถอยู่รอดในอากาศเช่นนี้ได้ ส่วนคนอื่นๆพวกเขาล้วนเป็นผู้บ่มเพาะกันแล้วทั้งสิ้น แค่โคจรพลังถ่ายความเย็นออกจากร่างกายก็อยู่รอดในอากาศแบบนี้ได้แล้ว แคว้นบี้งอซานถึงจะอยู่ที่ราบสูงมีอุณหภูมิต่ำตลอดจนความกดอากาศที่เบาบาง ทว่าพวกเขากลับเต็มไปด้วยทรัพยากรการบ่มเพาะระดับสูงของทวีป กล่าวได้ว่าเป็นแคว้นที่มีผู้บ่มเพาะระดับสูงอยู่เป็นจำนวนมากที่สุดของเจียวโจวเลยก็ว่าได้ ด้วยที่แคว้นบี้งอซานมีอุณหภูมิที่ต่ำตลอดทั้งปี จึงมีการขุดพบผลึกแร่ธาตุหินจำนวนมาก ซึ่งพวกมันสามารถใช้ในการบ่มเพาะของผู้คนในทวีปเจียวโจวได้ อีกทั้งในแคว้นนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องหยกหิมะที่เป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นของทวีป กระทั่งมีผ้าไหมพิเศษของท้องถิ่นที่เรียกว่าผ้าไหมหิมะ สามารถใช้ทำเครื่องแต่งกายที่เมื่อสวมใส่แล้วว่าจะให้ความรู้สึกเย็นสบาย ไม่ว่าอากาศจะร้อนหรือหนาวเย็นเพียงไหนก็ตาม ทว่าการผลิตของผ้าไหมหิมะนั้นมีต่ำมาก ทำให้พวกมันมีราคาสูงจนคนทั่วไปยากที่จะได้ครอบครอง อีกทั้งมีเพียงแค่สามกลุ่มอำนาจของแคว้นบิงอซานที่ผลิตและจัดจำหน่ายชุดและผ้าไหมหิมะเหล่านี้ พวกเราได้แวะพักตามเมืองใหญ่อยู่บ้าง แต่ส่วนมากจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนอกอาหารท้องถิ่นที่นับว่าแปลกใหม่ จนเมื่อพวกเราไปถึงเมืองหลวงของแคว้นบิงอซาน พวกเราจึงพบว่าข่าวสารที่ได้รับมาตลอดทางนั้นไม่เกินจริง เมืองหลวงของบิงอซานนั้นนับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของแคว้นนี้เลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่มีอยู่เต็มไปหมดของเมืองหลวง ด้วยการมีอยู่ของบ่อน้ำพุเหล่านี้ทำให้พื้นที่ของเมืองหลวงมีอุณหภูมิสูงกว่าเมืองอื่นๆของบิงอซานเล็กน้อย แน่นอนว่าการค้าขายของผมก็นับว่าดี ถึงพวกผ้าไหมจะขายไม่ได้เท่าไหร่ แต่พวกสมุนไพรอาหารเครื่องดื่มและสุรานั้นนับว่าขายได้เป็นจำนวนมาก อีกทั้งผมคอยแอบเติมสินค้าประเภทนี้อยู่เป็นระยะ ทำให้ได้กำไรจากสินค้าจำพวกนี้เป็นจำนวนมาก สินค้าจำพวกเครื่องมือโลหะเองก็เป็นสินค้าที่ทำกำไรได้รองลงมา พวกเราตั้งใจจะอยู่พักผ่อนที่เมืองหลวงแห่งนี้หลายวันหน่อย เพราะเมืองหลวงของแคว้นบิงอซานนั้นนับว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นของทวีปเจียวโจว โดยเฉพาะคนท้องถิ่นของแคว้นนี้นั้นมีผิวพรรณละเอียดอ่อนดังทารกแรกเกิด อีกทั้งโครงหน้ารูปร่างเองก็นับว่าดีกว่าแคว้นอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดอาจเพราะเหตุนี้เมืองหลวงของบิงอซานจึงเต็มไปด้วยหอคณิกาในทุกเส้นถนนของเมือง เหนือสิ่งอื่นใดเมืองนี้กลับมีหอบุรุษเพศที่ให้บริการชาวยุทธหญิงรวมถึงเหล่าชายที่นิยมตัดแขนเสื้อ มันจึงเป็นอะไรที่สร้างความประหลาดใจต่อผมเอามากๆที่โลกใบนี้ไม่แตกต่างไปจากโลกใบเก่าของผมที่เปิดกว้างทางเพศกว่าที่คิด แต่ที่ผมพอใจหอคณิกาไม่ใช่เพราะสาวๆที่สวยกว่าภูมิภาคอื่นหากแต่ภายในหอพวกนี้มีบริการอาบอบนวดด้วยน้ำพุร้อนและอบสมุนไพรที่ดีกว่าการแช่ออนเซ็นทำสปาในโลกเก่าของผมหลายเท่า อีกทั้งปลาน้ำจืดของแคว้นนี้หรือที่ถูกเรียกว่าปลาหยกขาว ก็นับว่าเป็นอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อที่หากินได้เฉพาะในเขตเมืองหลวงและเขตทางตอนเหนือของแคว้นบิงอซานเท่านั้น เพราะพวกมันไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้หากอุณหภูมิของน้ำสูงขึ้นกว่านี้ เหนือสิ่งอื่นใดพวกมันมีสรรพคุณในการบ่มเพาะ ดังนั้นไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนในแต่ละแคว้นที่เหลือหมายตั้งใจว่าจะมาแวะเยือนยังแคว้นบิงอซานนี้สักครั้งในชีวิต ผมเองก็ออกท่องเที่ยวไปตามร้านรวงต่างๆในท้องถิ่นของเมืองหลวงโดยเฉพาะเหล่าหอการค้าของสามกลุ่มอำนาจของบิงอซาน ไม่นานผมก็หาซื้อชุดเสื้อผ้าไหมหิมะได้ แต่ก็ได้แค่สองชุดสำหรับผมและเสี่ยวป๋อ ถึงจะมีเงินก็ใช่ว่าจะหาพวกมันมาครอบครองได้ ยังดีที่ทักษะมนตราวจียังพอจะมีผลอยู่บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นด้วยเหตุผลบางอย่างผมเองก็ไม่สามารถหาเสื้อผ้าจากชุดไหมหิมะได้มากกว่านี้แล้วอีกทั้งหากจะรอให้ระบบของสตรีมเปิดร้านออนไลน์ที่สามารถหาซื้อชุดไหมหิมะได้นั้น ผมจำต้องรอเวลาอีกเจ็ดวันซึ่งมันก็นานเกินไปแต่ก็ด้วยทักษะมนตราวจีของผมอีกเช่นเคยทำให้ผมได้รับพ่อแม่พันธุ์หนอนไหมหิมะกับต้นหม่อนเหมันมาครอบครอง แน่นอนว่าพวกมันเจริญเติบโตได้แค่ในพื้นที่ทางเหนือของแคว้นบิงอซานเท่านั้น ไม่อาจไปเลี้ยงดูในเขตอื่นได้ทว่าไม่ใช่กับโลกใบเล็กของผมที่เวลานี้ผมได้ใช้กฎเกณฑ์พิเศษในเขตฟาร์มของผมทำการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมสายพันธุ์นี้ขึ้นมาแล้ว อีกทั้งด้วยระบบของสตรีมพวกมันได้พัฒนาสายพันธุ์ให้สูงยิ่งขึ้น กล่าวคือผ้าไหมจากหนอนไหมหิมะในโลกของผมจะมีความคงทนทางกายภาพสูงกว่า ทนร้อนและหนาวเย็นได้ดีกว่าไหมปกติถึงสามเท่า ไม่นานสตรีมก็จัดการชุดเสื้อผ้าตามยุคสมัยของโลกใบนี้ให้ผมมาจำนวนหนึ่งด้วยที่ผมไม่คิดมากเลยแจกจ่ายเสื้อผ้าจากหนอนไหมหิมะของผมให้กับทุกคนที่ร่วมเดินทางมาด้วย แต่การออกแบบก็ปรับเปลี่ยนไปให้เหมาะสมกับสถานะของพวกเขา